ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนท่า side swing กันนะครับผม side swing เป็นการเหวี่ยงเชือกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ วิธีการฝึกเลยครับง่ายๆเลยก็คือ เราต้องเลือกแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นข้างหลักก่อนเราฝึกทีละข้าง อย่างตัวอย่างผมเลยผมจะใช้ข้างขวาเนี่ยเป็นข้างหลักก่อนนะครับข้างขวาผมจะทับข้างรองก็คือข้างซ้ายเป็นแบบนี้ นะครับ ตอนฝึกอยากให้ฝึกทีละข้างนะอย่าสลับแบบว่าเดี๋ยวรอบนึงมาฝึกข้างขวาทับซ้ายอีกข้างนึงมาซ้ายทับขวาเงี้ยมันจะทำให้เเราสับสนในการฝึกได้นะครับ เลือกข้างเดียวก่อน จะซ้ายก็ซ้ายจะขวาก็ขวาได้เลยนะครับคราวนี้เวลาฝึกผมจะเอาขวาทับซ้ายอย่างนี้ แล้วเราก็จะเหวี่ยงครับวิธีการเหวี่ยงเราจะไม่ยื่นแขนไปข้างหน้าเราเหวี่ยงเชือกนะครับมันจะไม่มีแรงเหวี่ยง นะครับเราจะต้องเอาแขนอยู่ข้างลำตัวเราแล้วเราก็จะเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับ นี่ หลังจากที่เราเริ่มเหวี่ยงเชือกได้แล้วครับโดยที่ยังไม่ต้องโดดก็ได้นะครับให้ลองฝึกเหวี่ยงเรื่อยๆก่อน อ่าจนพอเราเริ่มชินแล้วคราวนี้เราเริ่มชินกับแรงเหวี่ยงแล้วให้ลองเพิ่มความเร็วดูนะครับให้มันเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ช้า อย่างนี้แล้วก็เร็ว เพื่อให้กล้ามเนื้อเราได้จดจำนะครับแรงเหวี่ยงของเชือกว่ามันจะมาถึงตัวเมื่อไหร่นะครับ โอเค หลังจากที่เรา เริ่มจดจำแรงเหวี่ยงได้แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการโดดละ การโดดนะครับ เราจะต้อง สมมติถ้าแขนเราอยู่ข้างขวาทับซ้ายเนาะเราจะโดดได้ในกรณีที่ตัว แขนเราอะ ข้างขวาไขว้มาเป็นลักษณะเป็นตัวบวกแบบนี้ เราถึงจะเปิดเชือกเข้ามาเพื่อจะโดดได้นะครับผมเราจะไม่ขวาทับซ้าย แล้วมาอย่างนี้ แล้วมาบวกแล้วมาแล้วมาเปิดอย่างนี้นะครับมันจะเปิดไม่ได้เพราะว่ามันแนวเชือกมันจะไม่ได้นะครับผมจะทำให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะเราเหวี่ยงปุ๊บ โดดเหวี่ยง แล้วก็เปิดเชือกนะครับผม ก็ อาจจะฝึกจากช้าๆก่อนเราค่อยมาเร็วก็ได้เหวี่ยงแล้วก็โดด หลังจากที่เราเริ่มถนัดแล้วครับผมเราก็ใส่พวก footwork เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแบบนักมวย สลับขา เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะเราเป็นซ้ายก็ได้ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการฝึก side swing นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือฝึกได้ไม่ได้ไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับไปแล้วครับ